เลิกเรียนแล้วจ้า กลับบ้านมามีใครไม่มีอะไรกินแบบเราบ้างไหมจ้าวันนี้อ๊อกซี่เลยสั่งน้องตัวนี้มาเลยเป็นก๋วยเตี๋ยวพวงไม้เมไม้เอยไม้ใจนะจ๊ะที่แบบว่าใน
วัน
TikTok ก็คือดังมาก วันนี้รับประทานเป็นรสน้ำตกนะใครมีไส้กรอกเนื้อมงเนื้อหมูอะไรอย่างนี้ก็ใส่ไปได้เลยจะใส่โครงใส่ไข่ก็ได้ในหนึ่งซองนะจ๊ะก็จะมีเส้นมีกระเทียมมีพริกมีเครื่องปรุงต่างๆใดๆหรือจะเป็นในส่วนของถั่วเครื่องปรุงร้านนี้บอกเลยว่าจุกมากนะจ๊ะแล้วก็แล้วแต่ละรสด้วยนะว่าแบบว่าเอ้ยเย็นตาโฟเย็นตาโฟอะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่ละรสว่าจะแบบว่ามีเครื่องปรุงมาให้ต่างกันอย่างอ๊อกซี่ใส่เป็นไข่กับลูกชิ้นนะจ๊ะแล้วก็มาใส่เครื่องปรุงกันได้เลยฉันบอกเลยก๋วยเตี๋ยวพวงแบบนี้มีอะไรให้ใส่ลงไปให้หมดเลยเพราะว่ามันจะได้ความนัวความเอยความใจแล้วมันแบบว่ามันนัวมันมันจึ้งมันใจเส้นมันอาจจะดูน้อยๆนะแกพอเราใส่ลงไปคือเยอะมากต้มสุกแล้วนะจ๊ะก็แอบชิมนิดนึงแป๊บนึงนะแกคือมันอร่อยมากเดี๋ยวฉันถ่าย
ครา ใน เครื่องนั้น กัน ฉัน เส้น
teaser น้ำซุปมีความนัวความใจความเข้มข้นเข้มเอยเข้มใจนะจ๊ะฉันบอกเลยว่าใส่ไข่ลงไปเนี่ยก็คือจะเป็นแบบว่าน้ำซุปไข่ไข่อะไรเงี้ยคืออร่อยมากแล้วเส้นคือเหนียวนุ่มหนึบมากแกน้ำซุปก็คือไม่จืดนะจ๊ะเพราะว่าเข้มข้นมากๆสูเป็นว่าซดน้ำซุปเล่นๆก็คือแบบว่าจบเจ้าไม่เล่าหรือแล้ว
ให้ดู แม่ เอา มาแล้ว
teaser ก็คือแบบว่าเดือดๆแบบนี้เลยแกใส่ลูกชิ้นมีคงมีไข่ความน้ำซุปมันเข้มข้นแล้วความเส้นมันแบบว่าเหนียวนุ่มอย่างนี้ความแบบโกลของเส้นแบบนี้เส้นเนี่ยคือเหนียวนุ่มมากเลยนะทุกคนจะบอกเลยว่าทานเพลินมากดูดสุดๆจบๆเนี่ยจะบอกเลยแบบที่อ๊อกซี่สั่งมา1พวงมีทั้งหมด5รสนะจะสำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยไม่รู้ว่าจะซื้อรสไหนไปดีก็คือซื้อไป5รสไปก่อนไปชิมว่าเฮ้ยตัวเองชอบในส่วนของรสไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวันหยุดสัปดาห์หรือว่าจะเป็นเรื่องงานเลิกมีไว้ที่บ้านคืออุ่นใจค่ะสนใจจิ้มตะกร้าซ้ายมือได้เลยจ้า
และ ไหน เรียน